สวัสดีเพื่อนๆ เดี๋ยวข้าให้แลปุ๋ยไส้เดือนจากธรรมชาติในแปลงผัก ในพื้นที่ที่เราปลูกผัก ก็บริเวณนี้ก็ผมเว้นไว้เลี้ยงไม้สามเตต้นนี้ไว้มันร่มนะครับ ไว้มันร่ม ก็แต่ก่อนก็มันต้นมันเล็ก ก็หญ้าไรก็มันได้ย่อยไปหมดแล้วนะครับ หญ้ามันคือต้นหญ้ามันก็แน่นมาก แต่ว่ามันก็ย่อยไปแล้ว ที่เป็นต้นหญ้าเป็นก้านเล็กๆ นะครับ ก็เดี๋ยวให้แลปุ๋ย เรียกว่าปุ๋ยไส้เดือนนะครับ ก็เดี๋ยวออกไปแลที่แปลงที่ผมปลูกไว้แล้วนะครับ ก็ดินจะ ปุ๋ยไส้เดือนดินที่ว่าย่อยไปแล้ว อันนี้มันฤดูแล้งนะครับ แต่ถ้าว่าช่วงฝนก็มันมีหน้าดินประมาณ 3 นิ้ว 4 นิ้วนะครับ นี่ก็มันเป็นไส้เดือนเต็มพื้นที่นะครับ ทั้งแปลงเลย ก็วิธีการใช้ก็เราต้องการปลูกจุดไหนก็เรารวบรวมให้ได้มาก แล้วก็ไปกองดินแล้วก็ปลูก ก็เดี๋ยวออกไปแลที่ปลูกผักไว้แล้ว ข้างหน้านู้นก็เป็นต้นข่านะครับ หน้าดินประมาณ บริเวณนี้ก็ประมาณ 4 นิ้วนะครับ เป็นหน้าดิน ก็วัตถุอินทรีย์ก็คือกระจัดกระจายอยู่ ก็ย่อยเป็นดินไปแล้วนะครับ ย่อยเป็นดินไปแล้วก็แต่ว่ามันยังละเอียดก็มี นี่ผมก็เตรียมที่ไว้ปลูก ก็พื้นที่ 10% ก็เราเอาหน้าดินมากองได้เพียง 5% นะครับ ครึ่งต่อครึ่ง แต่ว่าเราเอาหน้าดินออกมาแล้ว ก็มันก็ยังมีหน้าดินอยู่เลยนะครับ แต่ว่าเราก็เอาพวกกองไม้ที่เหลือนี่เลย กองหญ้านี่ที่เหลือ เป็นวัตถุอินทรีย์รุ่นใหม่นี่ก็คือเอาไปทับถมไว้ ก็มันจะดีหลบเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวไปแลที่ปลูกผักไว้แล้ว คราวนี้ก็มีผักกวางตุ้งกับมะละกอ มะเขือ แปลงนี้ก็กินผักไปแล้วก็ยังไม่ได้กองดินนาทีนะครับ ก็บอกเคล็ดลับเพื่อนๆ นะครับ พอเรากินผักในแปลงนี้เม็ดก็เราทำดินไว้แบบนี้เลยนะครับ เป็นกองๆ เป็นกองๆ หญ้าไรก็ไม่ต้องคัดแยกนะครับ มันจะเองไปเอง มันจะเองไปเอง อันนี้ฤดูแล้ง ฤดูฝนก็อีกแบบนึงนะครับ ฤดูฝนก็อีกแบบนึง ก็นี่ก็ไม่ได้ให้น้ำ ยังไม่ได้ให้น้ำ ก็ปลูกผักเป็นแปลงเล็กนะครับ ผักคะน้าก็มีต้นพริก ต้นมะเขือ ต้นมะเขือก็ลูกกำลังรุ่นแรกเม็ดไปแล้วนะครับ ก็ดินจะได้คุณภาพดีนะครับ ก็บอกเคล็ดลับเพื่อนๆ นะครับ เคล็ดลับเรื่องการให้น้ำคือ คือประมาณที่ผมชี้นะครับ มันจะเป็นแบบเหมือนที่ผมชี้ทั้งเม็ดเลยนะครับ ให้น้ำประมาณสามครั้งสี่ครั้ง มันจะเป็นแผ่นฟิล์มแบบนี้ ถึงเรารดน้ำ น้ำมันจะไม่ลงไปนะครับ ถึงถ้าเราพรวนดิน ก็น้ำมันได้ลงไป แต่รดน้ำประมาณสักสี่ห้าครั้งก็มันเป็นกลับเหมือนเดิมนะครับ มุมมองของผม ผมว่าไอ้ตัวที่เป็นแผ่นฟิล์มเคลือบแบบนี้มันดีอยู่แล้ว แต่เราหาวิธีให้น้ำลงไปข้างล่าง พอน้ำลงไปข้างล่างก็ดินมันร่วนซุยอยู่แล้ว ก็คือ ตัวแผ่นฟิล์มนี้มันจะคลุมน้ำไว้ คลุมดินคลุมน้ำไว้นะครับ ก็มันจะได้ความชื้นนานๆ แต่ว่าเราต้องเจาะรูแบบนี้นะครับ ก็ต้องเจาะรู อันนี้ก็ประมาณสี่ห้ารูก็ใส่น้ำเข้าไป ถึงก็ตัวนี้มันเป็นตัวคลุมน้ำไปเลยนะครับ แต่ถ้าเราพรวนดิน พอรดน้ำหลายครั้งก็มันจะเป็นลบครับ ธรรมชาติมันก็สร้างง่าย สร้างง่าย สร้างง่ายว่าถ้าน้ำได้ซึมลงไปแล้วก็น้ำจะได้อยู่นานๆ จึงดูแรงนะครับ